นิคกี้พาวเวอร์ฟูลมายด์ ยินดีต้อนรับผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่พอดแคสต์ดีๆ เพื่อเพิ่มพลังกายและพลังใจ วันนี้ขอนำเสนอในหัวข้อเรื่อง พลังจิตใต้สำนึก พลังของจิตใต้สำนึก จิตใต้สำนึกของเราไม่มีการตัดสิน จิตใต้สำนึกยอมรับทุกสิ่งที่เราพูดและสร้างขึ้นตามความเชื่อของเรา จิตใต้สำนึกตอบว่าใช่เสมอ จิตใต้สำนึกรักเรามากพอที่จะตอบสนองต่อความปรารถนา เรายังมีตัวเลือกอยู่ ถ้าเราเลือกแนวคิดและความเชื่อที่ขัดสน จิตใต้สำนึกก็คิดว่าเราอยากได้สิ่งนั้น และก็ให้สิ่งนั้นแก่เรา จนกว่าเราจะเต็มใจเปลี่ยนแปลง ความคิด คำพูด และความเชื่อนั้นให้ดีขึ้น จิตใต้สำนึกไม่รู้จักความจริงเท็จหรือความผิดถูก เราไม่อยากติเตียนตัวเราเอง ไม่ว่าทางใดก็ตาม เราไม่อยากจะพูดว่า โอ๊ย ฉันเก่า ฉันแก่ นี่ฉันโง่เสียจริงเลย เพราะจิตใต้สำนึกจะเก็บสิ่งที่เราพูดกับตัวเองไว้ และอีกสักพักหนึ่ง คุณจะรู้สึกแบบนั้นจริงๆ ถ้าคุณพูดย้ำๆจนมากพอ มันจะกลายเป็นความเชื่อมั่นในจิตใต้สำนึกของคุณ จิตใต้สำนึกไม่มีอารมณ์ขัน และเป็นสิ่งสำคัญมากที่คุณต้องรู้และเข้าใจแนวคิดนี้ คุณไม่ควรเล่นมุกที่ด้อยค่ากับตัวเอง แล้วคิดว่าไม่เป็นไรหรอก แม้ว่าคุณพยายามจะพูดให้มันดูน่ารักหรือตลกก็ตามเถอะ แต่จิตใต้สำนึกรับรู้ว่าเรื่องที่พูดนั้นคือเรื่องจริง ขอจงอย่าเล่นมุกที่ด้อยค่าตัวเองและตำหนิติเตียนตัวเอง เพราะมุกพักนั้นไม่สร้างประสบการณ์ที่ดีให้คุณ และอย่าดูถูกคนอื่นด้วยจิตใต้สำนึก แยกคุณกับคนอื่นๆไม่ออก มันจะได้ยินคำพูดเหล่านั้น และจะเชื่อว่าคุณกำลังพูดถึงตัวเอง ครั้งต่อไป ถ้าคุณวิจารณ์ใครสักคน ลองถามว่าทำไมคุณถึงรู้สึกแบบนั้นกับตัวเอง คุณจะเห็นตัวเองในตัวคนอื่น แทนที่จะวิจารณ์คนอื่น เปลี่ยนเป็นชื่นชมพวกเขาดู เพียงแค่เดือนเดียว คุณจะเห็นการเปลี่ยนแปลงภายในตัวคุณอย่างใหญ่หลวง คำพูดของเราเป็นเรื่องของวิธีเชิงรุกและทัศนคติ สังเกตวิธีพูดของคนที่โดดเดี่ยว ไม่มีความสุข ขัดสน และเจ็บป่วย เขาใช้คำแบบไหนกันนะ เขายอมรับเรื่องอะไรเป็นความจริงของชีวิตของพวกเขา เขานิยามตัวเองว่าอย่างไร เขานิยามงาน ชีวิต ความสัมพันธ์ของเขาว่าอย่างไร รอคอยอะไรอยู่ รับรู้คำพูดของเขา แต่ได้โปรดอย่าเที่ยวไปบอกคนแปลกหน้าว่า เขากำลังทำลายชีวิตตัวเองด้วยการพูด อย่าบอกกับครอบครัวและเพื่อนของคุณด้วยเช่นกัน เพราะพวกเขาอาจจะไม่พอใจ แต่ลองใช้ข้อมูลเหล่านี้เพื่อเริ่มสร้างความเชื่อมโยงสำหรับตัวเอง และฝึกฝนมันถ้าคุณอยากใช้ชีวิตของคุณเปลี่ยนไป เพราะเพียงเปลี่ยนวิธีพูดเล็กน้อย ประสบการณ์และความคิดของคุณก็จะเปลี่ยนไป ถ้าคุณเป็นผู้ป่วยที่เชื่อว่าโรคที่เป็นอยู่รักษาไม่หาย และจะต้องตายแน่ๆ อีกทั้งยังเชื่อว่าชีวิตนี้ไม่มีอะไรดี เพราะไม่มีอะไรได้ดั่งใจคุณเลย เดาดูสิคะว่าจะเป็นอย่างไร คุณเลือกที่จะปล่อยแนวคิดในแง่ลบในชีวิตของคุณได้ เริ่มจากการพูดยืนยันกับตัวเองว่า ฉันเป็นคนน่ารักและควรค่าแก่การเยียวยา และคุณก็จะดึงดูดทุกสิ่งที่จำเป็นทางด้านกายภาพ เพื่อให้มันมีส่วนช่วยในการเยียวยา รู้ไว้ว่าคุณเต็มใจที่จะดีขึ้น และคุณจะปลอดภัยถ้าคุณดีขึ้น คนจำนวนมากรู้สึกปลอดภัยเมื่อพวกเขาป่วย พวกเขามักจะเป็นคนประเภทที่ลำบากใจที่จะพูดว่าไม่ ทางเดียวที่พวกเขาจะพูดว่าไม่ได้เต็มปากคือ การพูดว่า ฉันป่วยเกินจะทำ มันเป็นข้อแก้ตัวที่สมบูรณ์แบบ มีตัวอย่างในการสัมมนาแห่งหนึ่ง มีผู้หญิงคนหนึ่งที่ได้รับการผ่าตัดมะเร็งถึง3ครั้ง เธอปฏิเสธใครไม่เป็นเลย คุณพ่อของเธอเป็นหมอ และเธอก็เป็นลูกสาวที่น่ารักของคุณพ่อ เพราะฉะนั้นไม่ว่าพ่อของเธอบอกให้ทำอะไร เธอก็ทำตาม เป็นไปไม่ได้เลยที่เธอจะพูดว่าไม่ ไม่ว่าคุณจะขอให้เธอทำอะไร เธอจะบอกว่าได้ค่ะ ต้องใช้เวลาถึง4วัน เพื่อให้เธอกรีดร้องคำว่าไม่ออกจากปอดได้จริงๆ ในบทความตอนหนึ่งของลูอิสเฮย์ ลูอิสเฮย์เป็นผู้สร้างแรงบันดาลใจให้แก่คนหลายล้านคนทั่วโลก เป็นครูและเป็นนักเขียนชื่อดังที่มีหนังสือติดอันดับขายดีหลายเล่ม ผลงานของเธอได้รับการแปลเป็นภาษาต่างๆเกือบ 50 ภาษา ถ้าใครที่สนใจผลงานของลูอิสเฮย์ นิกกี้จะนำมาเสนอเพิ่มมากขึ้นในตอนต่อไปนะคะ ในบทความนั้น ลูอิสเฮย์ได้กล่าวว่า ลูอิสเฮย์ท่านได้พบผู้หญิงหลายคนที่เป็นมะเร็งเต้านม เป็นคนปฏิเสธใครไม่เป็น พวกเธอเอาใจทุกคนยกเว้นตัวเอง สิ่งหนึ่งที่ลูอิสเฮย์แนะนำให้ผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็นมะเร็งเต้านมทำก็คือ ต้องเรียนรู้ที่จะพูดว่า ไม่ ฉันไม่อยากทำ ไม่ การกล่าวปฏิเสธกับทุกๆอย่างสัก 2-3 เดือน จะเริ่มทำสิ่งต่างๆพลิกผันไป เธอจำเป็นต้องทนุถนอมตัวเองโดยพูดว่า นี่คือสิ่งที่ฉันอยากทำ ไม่ใช่สิ่งที่ฉันอยากให้ทำ ตอนที่ท่านเป็นที่ปรึกษาส่วนตัวให้ลูกค้า ลูอิสเฮได้ยินพวกเขาโต้เถียงเรื่องขีดจำกัดความสามารถของตัวเอง พวกเขาอยากให้ฉันรู้ว่าเหตุผลที่พวกเขายังจนตรอกเป็นเพราะเหตุนี้หรือเหตุอื่นๆ ถ้าเราเชื่อว่าเราจนตรอกและยอมรับว่าเราไปไหนไม่ได้ เราก็จนตรอกจริงๆ เราจนตรอกเพราะปล่อยให้ความเชื่อในแง่ลบชนะ แทนที่จะให้เป็นแบบนั้น เรามาเริ่มสนใจจุดแข็งของเราดีกว่า พวกคุณหลายคนบอกฉันว่าเทปของฉันช่วยชีวิตพวกคุณไว้ ฉันอยากให้คุณระลึกไว้เสมอว่าไม่มีหนังสือเล่มไหนหรือเทปตลับใดที่ช่วยชีวิตคุณ เทปตลับเล็กๆในกล่องพลาสติกช่วยคุณไม่ได้ สิ่งที่คุณทำกับข้อมูลในเทปต่างหากที่สำคัญ ฉันให้แนวคิดมากมายกับคุณได้ แต่สิ่งที่คุณทำเป็นสิ่งกำหนดชีวิตของคุณ ฉันแนะนำให้คุณฟังเทปของฉันสักตลับซ้ำๆเป็นเวลา1 เดือนหรือมากกว่านั้น เพื่อเป็นแนวคิด จะได้กลายเป็นรูปแบบนิสัย ฉันไม่ใช่นักบำบัดหรือผู้ช่วยชีวิต คนเพียงคนเดียวที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณได้ ก็คือตัวคุณเอง ทีนี้ข้อความแบบไหนที่คุณอยากได้ยิน ฉันรู้ว่าฉันพูดสิ่งนี้หลายต่อหลายครั้ง การรักตัวเองคือสิ่งสำคัญที่สุดที่คุณจะทำได้ เพราะเมื่อคุณรักตัวเอง คุณจะไม่มีทางทำร้ายตัวเองหรือใครคนอื่น นี่คือบัญญัติแห่งสันติภาพโลก ถ้าฉันไม่ทำร้ายตัวเอง และฉันก็ไม่ทำร้ายคนอื่น แล้วเราจะมีสงครามได้อย่างไร ยิ่งพวกเราส่วนใหญ่ไปถึงจุดนั้นได้มากเท่าไหร่ โลกของเราก็จะดีงามมากขึ้นเท่านั้น พวกเรามาจดจ่อกับสิ่งที่เกิดขึ้น โดยการสดับฟังคำพูดที่เราพูดกับตัวเอง และคนอื่นกันเถอะ จากนั้นเราเริ่มเปลี่ยนแปลงเพื่อช่วยเยียวยาตัวเราเอง รวมถึงคนอื่นๆในโลกนี้ได้ การพูดยืนยันกับตัวเองได้ผลจริง ตอนนี้เราเข้าใจมากขึ้นแล้วว่า ความคิดและคำพูดของเรามีพลังงานมากเพียงใด เราจึงต้องฝึกการคิดและการพูดของเราใหม่ให้เป็นรูปแบบแง่บวก หากอยากได้ผลลัพธ์ที่ดี คุณต้องเต็มใจเปลี่ยนวิธีการพูดกับตัวเอง ให้เป็นการยืนยันกับตัวเอง แง่บวก จำไว้นะคะ ทุกครั้งที่คุณคิดอย่างหนึ่ง ทุกครั้งที่คุณพูดคำพูดหนึ่ง นั่นคือคุณกำลังกล่าวคำยืนยันกับตัวเองอยู่นั่นเอง การยืนยันกับตัวเองคือจุดเริ่มต้น มันเปิดเส้นทางแห่งการเปลี่ยนแปลง ข้อสำคัญคือ คุณกำลังพูดกับจิตใต้สำนึกของคุณอยู่ว่า ฉันกำลังรับผิดชอบ ฉันตระหนักว่าฉันลงมือทำเพื่อที่จะเปลี่ยนแปลง เมื่อฉันพูดถึงการยืนยันกับตัวเอง ฉันหมายถึงการเลือกประโยคหรือคำพูดอย่างมีสติ ซึ่งจะช่วยกำจัดอะไรบางอย่างออกจากชีวิต หรือไม่ก็ช่วยสร้างสิ่งใหม่ขึ้นในชีวิตของคุณ และคุณก็ทำแบบนี้ในแง่บวก ถ้าคุณพูดว่าฉันไม่อยากป่วยอีกต่อไปแล้ว จิตใต้สำนึกได้ยินคำว่าป่วยกับแล้ว คุณต้องบอกให้ชัดเจนว่าคุณต้องการอะไร ซึ่งการพูดว่า ฉันรู้สึกดีสุดๆ ฉันมีสุขภาพที่ดี เปล่งประกายออกจากตัวฉัน จิตใต้สำนึกมีความตรงไปตรงมาอย่างสูง มันไม่มีแผนการหรือรูปแบบ สิ่งที่จิตใต้สำนึกได้ยินคือ สิ่งที่จิตใต้สำนึกจะทำ ถ้าคุณพูดว่า ฉันเกลียดรถคันนี้ จิตใต้สำนึกก็จะไม่ให้คุณได้รถสุดสวยคันใหม่ เพราะมันไม่รู้ว่าคุณต้องการอะไร ถึงแม้ว่าจะได้รถคันใหม่มา ไม่นานคุณก็อาจไม่ชอบมัน เพราะนั่นคือสิ่งที่พูดมาตลอดเกี่ยวกับรถ จิตใต้สำนึกได้ยินแค่เกลียดรถคันนี้ คุณจำเป็นต้องประกาศความปรารถนาของคุณอย่างชัดเจนในแง่บวก เช่น ฉันมีรถสุดสวยคันใหม่ที่ตอบโจทย์ฉันทุกอย่าง ถ้ามีบางสิ่งในชีวิตที่คุณไม่ชอบเอาซะเลย ฉันพบว่าวิธีที่เร็วที่สุดที่เราจะปลดปล่อยสิ่งนั้นได้ก็คือ การแผ่เมตตา ฉันขอแผ่เมตตาให้เธอ และขอปลดปล่อยเธอไป การพูดแบบนี้ได้ผลทั้งกับคน สถานการณ์ สิ่งของ และที่อยู่อาศัย คุณจะลองกับนิสัยที่คุณอยากเป็นอิสระจากมันก็ได้ แล้วรอดูว่าจะเกิดอะไรขึ้น คุณคู่ควรกับสิ่งดีๆเสมอ ลองใช้เวลาคิดสักครู่นะคะ สิ่งที่คุณต้องการจริงๆณตอนนี้คืออะไร จากนั้นลองพูดว่า ฉันยอมรับ อะไรก็ได้ที่คุณต้องการให้แก่ตัวเอง ฉันพบว่าพวกเราหลายคนติดขัดตรงนี้แหละ สิ่งที่เว้นว่างไว้ก็คือ ความเชื่อว่าเราไม่สมควรจะมีสิ่งที่เราต้องการ พลังประจำของเราจะดำเนินไปในทิศทางเดียวกับวิธีที่เรารับรู้สิ่งที่เราคู่ควร ความคิดที่ว่าเราไม่คู่ควรมาจากคำพูดที่เราได้รับสมัยเด็ก ขอย้ำอีกครั้งนะคะ ว่าไม่จำเป็นต้องรู้สึกว่าเราเปลี่ยนแปลงไม่ได้เพราะความพูดเหล่านั้น หลายครั้งที่ผู้เข้ามาและพูดว่า ลูอิส ลูอิส การยืนยันกับตัวเองไม่ได้ผล มันไม่เกี่ยวกับการยืนยันกับตัวเอง แต่มันเกี่ยวกับความจริงที่ว่าเราไม่เชื่อว่าเราคู่ควรกับสิ่งที่ดี วิธีที่จะได้รู้ว่า คุณเชื่อว่าคุณคู่ควรกับสิ่งเหล่านั้นหรือไม่ คือการพูดยืนยันกับตัวเอง และจับสังเกตความคิดของตัวเองในขณะที่พูด จากนั้นเขียนมันออกมา เพราะเมื่อคุณได้อ่านความคิดเหล่านั้นบนกระดาษ คุณจะเข้าใจได้ชัดเจนขึ้น สิ่งเดียวที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่คู่ควร หรือทำให้คุณรักตัวเองไม่ได้ หรืออะไรก็ตามแต่ คือความเชื่อหรือความเห็นของใครคนอื่น ที่คุณยอมให้มันเป็นความจริง เมื่อไม่เชื่อว่าเราคู่ควรกับสิ่งดีๆ เราจะรู้สึกผิดหวังกับตัวเอง โดยแสดงออกมาได้หลายวิธี อย่างเช่น สร้างความวุ่นวาย ทำของเสียหาย ทำร้ายตัวเอง หรือมีปัญหาทางกายภาพ เช่น หกล้ม หรือประสบอุบัติเหตุ เราจะต้องเริ่มเชื่อว่าเราคู่ควรกับทุกสิ่งที่ดีงามที่ชีวิตมอบให้เรา เพื่อปรับเปลี่ยนความเชื่อผิดๆในแง่ลบ ด้วยความคิดใหม่ๆ ความคิดแรกที่คุณต้องเริ่มคิดเพื่อสร้างสิ่งใหม่ อะไรก็ได้ในชีวิตคืออะไรล่ะ คุณจะต้องมีปัจจัยตั้งต้น หรือพื้นฐานแบบใด อะไรที่คุณจะต้องรู้เพื่อตัวเอง อะไรที่จะเชื่อ อะไรที่จะยอมรับ คุณอาจเริ่มต้นด้วยความคิดดีๆดังต่อไปนี้ เช่น ฉันมีคุณค่า ฉันมีคุณค่าคู่ควรกับเงินทอง ฉันมีคุณค่าคู่ควรกับความมั่งคั่งร่ำรวย ฉันคู่ควรกับความร่ำรวย ฉันคู่ควรกับความสำเร็จ ฉันรักตัวเอง ฉันรักตัวเองมากมาย ฉันเห็นคุณค่าของตัวฉันเอง ฉันอนุญาตให้ตัวเองสมปรารถนา ฉันอนุญาตให้ตัวเองสมปรารถนาในทุกเรื่อง ในหน้าที่การงาน ในสัมพันธภาพ แนวคิดเหล่านี้กลายเป็นรากฐานความเชื่อของสิ่งที่คุณสร้างขึ้น หลังจากสร้างฐานความคิดเช่นนี้แล้ว คุณก็สามารถยืนยันกับตัวคุณเองได้ เพื่อให้ได้สิ่งที่คุณต้องการ นิกกี้ พาวเวอร์ฟูลมายด์ หวังว่าหัวข้อในวันนี้ในเรื่องของพลังจิตใต้สำนึก จะช่วยให้คุณเข้าใจเกี่ยวกับพลังงานและจิตใต้สำนึกของคุณได้มากยิ่งขึ้น และสามารถนำมันไปใช้ประโยชน์ในทางที่เป็นบวก ในทางที่ดีขึ้น ส่งเสริมให้ตัวเรามีพลังจิตใต้สำนึกที่ดีขึ้นนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้แก่นิกกี้ Powerful Mind วันนี้ ขอกล่าวขอบคุณทุกท่านด้วยคำพูดที่ว่า Have a powerful mind ค่ะ สวัสดีค่ะ